สำหรับใครที่กำลังมองหาเงินด่วน อนุมัติง่ายสมัครได้ทุกอาชีพมาที่นี่ค่ะ ครบจบในที่เดียว ไปดูรายละเอียดในคลิปกันค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยกับ THANYARAT CHAD-HAI ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเมืองไทยแคปิตอลเป็นการอัปเดตข้อมูลในปี 2023 กันค่ะ ว่ามีสินเชื่อไหนบ้างที่เปิดให้บริการ สินเชื่อเมืองไทยแคปิตอลเป็นสินเชื่อที่มีหลากหลายค่ะ ค่อนข้างครบทุกรูปแบบ มีทั้งแบบค้ำประกันและแบบไม่ค้ำประกัน วันนี้ THANYARAT สรุปครบจบภายใน 3 นาทีค่ะ เมืองไทยแคปิตอลก็จะให้บริการสินเชื่ออยู่ทั้งหมด 6 ประเภทด้วยกัน มีทั้งแบบใช้หลักประกัน และแบบไม่ใช้หลักประกันค่ะ เราไปดูสินเชื่อที่ใช้หลักประกันกันก่อนค่ะ ได้แก่ สินเชื่อทะเบียนรถ เขาจะรับทั้งรถมอเตอร์ไซค์ รถยนต์ทุกประเภท รวมไปถึงรถเพื่อการเกษตรด้วยนะคะ เขาจะรับเฉพาะรถที่ปลอดภาระแล้วเท่านั้น นั่นก็คือเป็นรถที่ไม่ติดไฟแนนซ์ แล้วเรามีเล่มทะเบียนรถอยู่ในมือค่ะ ส่วนอายุของรถ วงเงิน ดอกเบี้ย ระยะการผ่อนชำระให้ท่านโทรสอบถามไปยังสาขาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ต่อไปค่ะไปดูสินเชื่อที่ดิน บ้านและคอนโด เป็นสินเชื่อที่ต้องใช้หลักประกันเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งจะมีทั้งแบบจำนำแล้วก็จำนอง ส่วนวงเงินสินเชื่อที่จะได้รับไม่เกิน 70% ของราคาประเมินค่ะ ต่อไปค่ะ ไปดูสินเชื่อที่ 3 ที่ไม่ใช้หลักค้ำประกันกันบ้างค่ะ เป็นอีกหนึ่งสินเชื่อที่มีการตอบรับดีและหลายคนอยากได้ค่ะ ซึ่งหลายคนก็ได้มาแล้วด้วย นั่นก็คือสินเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะ หากท่านสนใจแนะนำโทรสอบถามกับเจ้าหน้าที่ของสาขานั้นๆนะคะ เพราะบางสาขาเขาจะไม่รับลูกค้าใหม่ค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อความมั่นใจท่านจะต้องเช็คกับสาขาก่อนค่ะ หากลูกค้าปัจจุบันนะคะ มีสินเชื่อแบบมีหลักประกันกับเมืองไทยอยู่แล้ว ท่านมีการจ่ายดีจ่ายตรงตามที่เขากำหนดประมาณ 3-4 เดือน หรือตามเงื่อนไขที่เขากำหนดไว้นะคะ ท่านก็อาจจะได้รับสินเชื่อส่วนบุคคลเพิ่มมาค่ะ หากท่านได้รับการแจ้งเตือนทางแอปพลิเคชันเมืองไทย จะอยู่ในข้อเสนอพิเศษ สินเชื่อส่วนบุคคลแบบนี้ค่ะ ท่านก็สามารถเข้าไปทำรายการผ่านแอป พร้อมรอรับเงินเข้าบัญชีภายใน 10 นาทีได้เลยค่ะ ต่อไปไปดูสินเชื่อที่มีความเชื่อมโยงกับสินเชื่อส่วนบุคคลค่ะ นั่นก็คือสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ไม่ต้องใช้คนค้ำเหมือนกันสำหรับใครที่มีสินเชื่อส่วนบุคคลอยู่แล้วนั้นนะคะ และมีประวัติชำระดีไม่ต่ำกว่า 5 เดือนสำหรับความแตกต่างจะอยู่ที่วงเงินแล้วก็ดอกเบี้ยค่ะ ถ้าท่านได้รับวงเงินตั้งแต่ 20,000 บาทขึ้นไป แต่ไม่เกิน 40,000 บาท เขาจะเปลี่ยนจากสินเชื่อส่วนบุคคลเป็นสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์และมีอัตราดอกเบี้ยไม่เกิน 33% ต่อปีค่ะ ต่อไปค่ะไปดูสินเชื่อเช่าซื้อรถจักรยานยนต์สำหรับใครที่ต้องการรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ ยี่ห้อ Honda Yamaha Suzuki ไม่เกิน 400 ซีซีค่ะ และ Vespa สินเชื่อนี้จะสามารถสมัครได้ทั้งลูกค้าใหม่และลูกค้าปัจจุบัน มีประวัติชำระดีมากกว่า 5-8 เดือน โดยจะให้วงเงินสูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทค่ะ ต่อไปค่ะไปดูสินเชื่อสุดท้ายกันบ้างค่ะ สินเชื่อ Pay Later เป็นอีกหนึ่งสินเชื่อนะคะที่ทุกคนอยากได้เช่นเดียวกันค่ะ สินค้าเขาจะมีอยู่ 2 ประเภทด้วยกันค่ะ สินค้าทั่วไปและสินค้าเพื่อการเกษตรสำหรับสินค้าทั่วไปนะคะ ได้แก่เครื่องใช้ไฟฟ้า โทรศัพท์ เฟอร์นิเจอร์ หรือทองสำหรับทองนะคะ หากใครสนใจ ให้ท่านโทรสอบถามไปยังสาขาก่อน และอีกหนึ่งประเภทก็คือสินเชื่อเพื่อการเกษตรได้แก่ อุปกรณ์การเกษตรต่างๆ และอุปกรณ์การประมงค่ะ สำหรับสินเชื่อนี้นะคะ สามารถสมัครได้ทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าปัจจุบันค่ะ เช่นเดิมค่ะ หากใครสนใจท่านโทรสอบถามไปยังสาขาใกล้บ้านท่านค่ะ เพื่อที่ท่านจะได้รับข้อมูลอย่างถูกต้องแล้วก็ชัดเจน ส่วนการค้นหาสาขาต่างๆ THANYARAT จะวางลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะสำหรับวันนี้ THANYARAT ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ